สวัสดีครับ สวัสดีอีกแล้วนะฮะ ก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งเป็นเทคที่สามแล้วของวันนี้ today นะฮะ วันนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์นะฮะกราบนมัสการพระอาจารย์นะฮะ
อ่าเจริญพร ครับ
ครับวันนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์ แต่บังเอิญว่าตอนนี้ทางวัดของเรานะฮะได้เปิดจองมีดหมอ
ครับ
อ่าอ่าเขาเรียกสาลิกาไหมพระอาจารย์
ปัจจุบันนี้เขาเรียกสาริกา
สาลิกานะผมใช้คำว่าสาลิกาไหม
แต่ว่า มันขนาด สองจุดห้า นิ้ว
มันก็
ก็สาริกานั่นแหละ
สาลิกานั่นแหละนะฮะถ้าพูดสาลิกาคนจะหูผึ่งนะบอกมีดหมอธรรมดาคนไม่สนใจนะฮะ มีที่มาที่ไปยังไงฮะพระอาจารย์ที่ถึงได้ทำมีดหมอด้ามนี้
คือมีดรุ่นนี้ต้องบอกว่ามีดสำหรับวัดหนองกระทุ่มเองเนี่ย
ครับ ครับ
โดยที่อาตมาผู้สร้างเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือจะทำมาเพื่อวัตถุประสงค์แจกทุนการศึกษาเด็ก
แจกทุนการศึกษาเด็กนะครับมีดหมอชุดนี้นะนี่นะฮะ
อ่า อ่า ก็ ก็จะมีทำมาทุกปีทำทุกปีอ่า
ทำมาทุกปี
ปีละรุ่น แล้วก็มาแจกทุนการศึกษาเด็กนักเรียนก็ รวมๆทั้งหมดก็ประมาณสัก อ่า ประมาณสองร้อยทุนด้วยกัน
สองร้อยทุนก็คือสองร้อยด้ามไม่
อ่าสอง ก็แล้วแต่อันนี้
แล้วแล้วไม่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 ระบุอย่างนั้นนะครับแต่ว่าแจกสองร้อยทุน
อ่า อ่า
อันนี้ ทราบข่าวว่าเป็นรุ่นที่
รุ่นที่สอง
เพราะรุ่นแรกนี่ทำ
แต่ถ้านับเป็นมีด
ไปแล้ว
ถ้านับเป็นมีดสาริกาก็รุ่นแรก
อ๋อสาริกานี่คือรุ่นแรกนะครับแต่ถ้านับการสร้างมีดของพระอาจารย์นี่ก็คือรุ่นที่สองนะครับภายใต้การกำกับดูแลของหลวงปู่ปั่นเราก่อนนะครับครูบาอาจารย์แล้วก็
อ่า อ่า อ่า
ทำมาจากอะไรครับใบมีดเอ่ยแล้วก็ด้ามมีดนะครับฝักอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์
คือต้องเท้าความไป
อ๋อที่มากันครับนิมนต์นะนิมนต์เล่าเลยฮะ
ไปพอสมควรแล้วก็ เอ่อ มีดรุ่นนี้
ครับ
อ่า เดิมเนี่ยอาตมาไปเรียนกับหลวงปู่พัด
หลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นี่ดังๆนะครับดังๆมาก
อ่า วัดห้วยด้วน อ่า แล้วตอนนี้ท่านก็ได้ให้เราสร้างวัตถุมงคลสร้างมีดเนี่ย
ครับ ครับ
หลวงปู่บอกว่าถ้าเรียนแล้วอะไรแล้วก็ให้สร้างไว้เป็นที่ระลึกบ้าง
อื
นะ แล้วทีนี้ก็เลยไปรู้จักสาธมิตรวัดหนึ่ง
ม
วัดหัวพวง
อ๋อหลวงพ่อ
ซึ่งอ่า หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็รู้จักกัน
หลวงพ่อเจ้าวัดหลวง
อ่า
ครับ
ท่านก็แนะนำบอกว่ามันมีไม้อยู่ท่อนหนึ่ง
ครับ อ๋อ
อ่า ไม้อยู่ท่อนหนึ่ง
ครับ
เป็นไม้เสาโบสถ์สมัยหลวงพ่อผล เอ๊ะเราก็
หลวง นานหรือยังครับถ้าพูดถึงหลวงพ่อผลนี่พระอาจารย์
หลวงพ่อผลท่านก็มรณภาพไปนานพอสมควร
นานพอสมควรแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ หลวงพ่อผลเนี่ยท่านได้มาจากหลวงพ่อคล้าย
พ่อท่านคล้ายวาจาอ๋อพ่อท่านคล้าย
ไม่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  หลวงพ่อคล้ายเป็น
ที่ที่นครสวรรค์
สหธรรมิกกับหลวงพ่อเดิม
อ๋อ ยุคสองพันสี่ร้อยแปดสิบนู่นเจ็ดสิบนู่น
อ่า ประมาณนั้นแหละฮะ
ครับ
พอดีโบสถ์หลังเนี้ยมันฟ้าผ่าแล้วไฟมันไหม้
อ๋อ
อ่า ก็หลวงพ่อเดิมท่านก็แนะนำให้ไปทำวัตถุมงคล
ครับ
เอาไปทำวัตถุมงคลบางรุ่นหนึ่ง แล้วก็มาสมัยยุคหลวงพ่อผล
ครับ
เจ้าอดีตเจ้าวาดวัดหัวพวงเนี่ย ท่านก็ทำ ท่านก็ทำ ท่านก็มีชื่อเสียงมาก
อืม
ท่านก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการทำมีดมีประสบการณ์มากด้วย
โอ้ คืออยู่ในสายหลวงพ่อเดิมเลยนะ
อ่าสายหลวงพ่อเดิม แล้วท่านก็ได้
ครับ
เอามาทำตะกรุดนะตะกรุด
อืม เอา
นะ
เอาเอาไม้ฟ้าผ่าเนี่ยนะมาทำตะกรุด
เอาไม้เนี่ย อ่าฟ้าผ่าไปทำตะกรุดก็ดังมีชื่อเสียงมากตอนนั้นท่านดังมากโบสถ์
โอ้
เขาเรียกว่าเสา โบสถ์ร้อยปี
เสาโบสถ์ร้อยปีนะที่มาทำด้ามด้ามมีดนี้ที่ฝักมีดนี้นะฮะ
อ่าเสาโบสถ์ร้อยปี อ่า นี่ก็เสาต้นเดียวกันเนี่ยก็เคยไปทำวัตถุมงคลหลวงปู่พัดเป็นมีดหลวงปู่พัดอยู่รุ่นหนึ่ง
เออ
ก็
นิยมนะ
ท่านเจ้าวาดท่านก็ให้มาแล้วก็ให้ไปทำ
อ๋อก็คือ
อาตมาก็มาทำ
ที่มาที่ไปคือไม้ด้ามไม้กับฝักไม้นี่เป็นที่มาอย่างนี้คือได้รับการ
ใช่ มันจะแก่นแก่นมากมันจะสี่
สืบทอดมา ดำเลยฮะท่านผู้ชมฮะดำมะเมื่อมเหมือนเหมือนไม้พยุงเหมือนไม้มะขามเข้มข้นเลยนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะพระอาจารย์ก็เลยเอามาทำ
อ่า อ่า แล้ว มามาทำแล้วตอนนี้ก็ได้ได้มวลสารเนี่ยมาใส่เนี่ย
ครับ มีมีมีอะไรอยู่ข้างในไหมฮะมวลสารที่เรามาทำ
มีมีมี มีผงหลวงพ่อเดิม
อ๋อโอ้โหเขา
มีผงหลวงพ่อเดิมอยู่น้อยอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไปผสมมีผงหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อสด
อ๋อหลวงพ่อสดด้วยโอ้โห
อ่า
ใส่สายจักรพรรดิเข้าไปนะครับ
แล้วก็มี มีหลวงพ่อหลวงพ่ออ่าวัดระฆังสมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จโตด้วยมหานิยมดีเมตตามหานิยมดี
อ่า สมเด็จผงสมเด็จวัดระฆังได้จากหลวงปู่
อ๋อหลวงปู่เรา
หลวงปู่ท่านมีสมเด็จวัดระฆังมันแตก
หลวงปู่เรานี่นะอ๋อ
อ่า เขาก็มาขอซื้ออยู่เมื่อก่อนนี้แต่ว่าหลวงปู่ไม่ได้อะไรหลวงปู่แกก็เลยให้มาพีทำ
เอามาทำตรงนี้ก็บรรจุก็คือผงวัดปากน้ำผงหลวงพ่อเดิมแล้วก็ผงหลวงสมเด็จโตวัดระฆังบรรจุเข้าไป
วัตถุมงคล ก็มีตำในตำรานะมีมีในตำราหลวงพ่อเดิม
ครับ อื
ผมก็ไปเรียนมาพอสมควรหลวงปู่พัดท่านก็แนะนำมา
ม ต้องใส่ต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับต้องมี
มันไอ้ผงวัดปากน้ำกับวัดระฆังเนี่ยผมใส่เพิ่ม
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีผงหลวงพ่อเดิมผงปัทมังบทอะไรเนี่ยมันก็มีคาถา
ต้นต้น คือผงต้นขั้วของเขาในสายสายสายทำมีดหมอใช่ไหมครับอ๋อพระอาจารย์ก็เลยมาทำส่วนเหล็กนี่คือเหล็กทั่วๆไปใช่ไหมครับที่ตามสูตรนะครับที่กรอบนี่เป็นเงินไหมครับพระอาจารย์หรือว่าเป็นนาคหรือว่าเป็นชุบ
ใช่ในสายในสายหลวงพ่อนะอ่า อ่าเหล็กทั่วไป เป็นเป็นเป็นวัตถุมันเป็นอ่าโลหะโลหะ
ชุบชุบ โลหะใช่กันนะครับให้เน้นที่ด้ามมีดบรรจุของแล้วก็ไม้นี่คือทำมาจากไม้ฟ้าผ่า
จริงๆเฉพาะไม้เนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะเพราะว่าหลวงพ่อท่าน
ร้อยปี เออเออนะ
หลวงพ่อท่านเสกมานานมาก
ใช่ใช่ใช่
ต้องตั้งแต่อายุก่อนจะหลวงพ่อหลวงพ่อผลอีกนะหลวงพ่อผลนั้นก็ยังเสกอยู่
ครับ อืม
แล้ว หลวงพ่อผลเนี่ยท่านเป็นเกจินครสวรรค์ยุคยุคนั้นนะยุคยุค
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
ไม่ไม่ไม่ยุค ก่อนหลวงพ่อพัดหน่อยแต่ว่าท่านจะอายุน้อยกว่าแต่ท่านท่านดังกว่า
น่าจะประมาณสองพันห้าร้อยไหมอาจารย์
ประมาณนั้นนะครับประมาณ
เนาะเราๆนะแต่ว่าท่านไม่ค่อยออกตัวไม่ค่อยเปิดตัวอย่างนี้
ไม่ไม่ค่อยท่านมรณภาพเร็วไปนิดนึง
อ๋อ
อ่าท่านมรณภาพเร็ว
แต่ก็มีความเก่งตามแบบฉบับครูบาอาจารย์
อ่า
นี่พระอาจารย์สร้างทั้งหมด
หนึ่งร้อยเล่ม
หนึ่งอะ
หนึ่งร้อยเล่ม
คือท่านผู้ชมที่เคารพนะฮะ หมูหมากาไก่เป็ดวัวควายและปลานิลปลาทูนะฮะผมจะบอกได้เลยว่าห้าเล่มสุดท้ายนี่อยู่ที่ผมแล้วนะฮะหมดแล้วนะฮะผมจองหมดแล้วไม่ต้องมาถามนะฮะไม่มีขายแล้วนะครับ นี่ก็คือจะเรียนว่าเป็นทางวัดสร้างเองเป็นรุ่นที่สองของวัด
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งของ
อ่
ทำสาริกามีสาริกาด้ามเล็กนะฮะซึ่งออกพระอาจารย์ซึ่งหลวงปู่หลวงปู่ปันเราพุทธาภิเษกไหมครับด้ามนี้
ใช่ พุทธาภิเษกสิครับครูบาอาจารย์
หลวงปู่พัดด้วย
หลวงปู่พัดด้วย
อ่ามีสององค์เราเหลือเฟือนะฮะแล้วก็ทำไปแล้วนะฮะอ่าอันนี้คือไฮไลท์รุ่นรุ่นมีดหมอสาริกา
เอ่อทำโรงโรงทำนี่ก็ทำที่เดียวกับหลวงปู่พัดนะ หลวงปู่พัดเขาจะสั่งทุกวันเสาร์
อ๋อ อ๋อสร้างสร้างทุกวันเสาร์ตีเหล็กโรงงานเดียวกันนะครับแต่ว่าวัดสร้างนี่ท่านหลวงพี่โตท่านท่านสืบทอดวิชาจากหลวงปู่ปานแล้วก็หลวงปู่พัดก็ให้ด้วนนะมีการครอบครูไหว้ครูกันอย่างถูกต้องนะครับ
อ่าจะเป็น ทุกวันเสาร์ อ่า ครับ
ไม่ใช่ไปแอบสร้างในห้างเสกนะไม่ใช่นะ
อ่า ไม่มีไม่มี
เอ๊ะทราบข่าวว่าอันนั้นจะแนะนำไหมครับอาจารย์
อันนี้เป็นห้านิ้วไม้เป็นกัน
อ่าอันนี้จะมีไฮไลท์พิเศษคือห้านิ้วแต่ว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้เปิดจอง
ยังไม่ได้เปิดจองนะฮะแทงตายแน่นอนนะฮะดูขนาดแล้วไม่น่าจะรอดนะ <laughs> นี่คือยังไม่ได้เปิดจองนะฮะท่านผู้ชม
เป็น ได้เป็นไม้เสาโบสถ์เหมือนกัน
ไม้เสาโบสถ์เหมือนกันนะฮะ โอ้โหหลวงพี่นี่ด้ามหนึ่งประมาณสักสามพันได้มั้งเนี่ย
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะฮะท่านอะไรครับอาจารย์ท่าน
ประมาณถ้าจะเปิดให้ทำบุญก็ประมาณหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบผมก็จองประมาณสิบด้ามนะฮะแล้วสำหรับผมแล้วก็มานี่นะนี่จะให้ทำบุญอีกเมื่อไหร่ครับอาจารย์มีคร่าวๆไหมครับ
ก็ น่าจะเร็วๆนี้
น่าจะเร็วๆนี้นะติดต่อผ่านผมนะผมขายด้ามละห้าพันนะฮะผมก็จะขายแพง
อันนี้เป็นยันเอกลักษณ์มีดวัดมีดวัดหนองกระทุ่มจะเป็นยันนี้
ยันฮะ อ๋อยันใบพัดยันตารางนะฮะยันเทาะ
อ่า อันนี้จะเป็นยันตัวตัวนี้ตัวนะตัวนะ
อ๋อนี่ตัวนะนะฮะ
อ่า
นี่ยันอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นยัน
แคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุด
มหาอุด ของ
หลวงพ่ออะไรฮะ
หลวงพ่อหนู
หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม
อ่า
ครับบางราชบุรีเรานี่ยันไงยันตารางนี่
อันนี้ก็จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นยันเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องพูดผี
พูดผีปีศาจขับไล่สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปจากบ้านก็เรื่องแค่สถานนะ
อ่า อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไรฮะอาจารย์
อ่าหลวงปู่หลิวหลวงปู่หลิว
อ๋อยันของหลวงปู่หลิวนะฮะ
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นจักรนารายณ์
จากนารายณ์นะครับ
อันนี้หลวงปู่ปั่น
หลวงปู่ปั่นของเรานะยันทอดตรงนี้หน้านี่คืออะไรครับอาจารย์
อ่า ก็เป็นเป็นณณสำเร็จนี่แหละครับอ่า
หน้าสำเร็จนะครับ ถ้าด้ามเนี่ยพระอาจารย์ผมเห็นยันนี้ลงซ้อนเนี่ยหลวงพ่อเดิม
กำกำลังจะจาน
ใช่ไหม
กำลัง กำลัง
เนี่ยเนี่ยผมเห็นขออนุญาตนะอาจารย์นี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นยันบรมครู
ของของ
คือหมายความว่า
ของหลวงปู่เราหรือว่า หรือว่าของ
ของทุกสาย
อ๋อนี่คือยันบรมครูนะฮะอยู่ที่ด้ามไม้ไม้ไม้เสาโบสถ์
เป็นนะโมพุทธายะ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
อันนี้นะฮะ
คือหลวงพ่อเดิมท่านก็ใช้อย่างเงี้ย
อ๋อ
หลวงปู่ปั่นก็ใช้อย่างเงี้ย
ครับ
หลวงพ่อพัดก็ใช้อย่างนี้
นี่คือป
ยันกันศรัทธาเลย
ปฐมปฐมบท
ใช่
อ๋อ
คือหลวงปู่พัดท่านบอกว่ายันเนี้ยเป็นยันที่สุดแล้ว
ที่สุดของที่สุดละ
คือหมายความว่าใครจะเป็นใหญ่กว่าพระพุทธเจ้ามันคงไม่มี
เออเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมเรื่องจริง
อ่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเป็นเลิศทั้งทุกอย่างนะปัญญาสมาธิอะไรทุกอย่างอ่า
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่าง พระอาจารย์ก็เลยอัญเชิญตามครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อพัดท่านแนะนำมาใช่ไหมครับว่าทำแบบนี้
ใช่ ก็ ก็จาน
อย่างนี้นี่จะเปิดให้ทำบุญเมื่อใดก็ประมาณอีกสักสองสามเดือนเนาะ
อ่ะมันก็คงประมาณสักสงกรานต์นี่แหละอ่าสงกรานต์
สงกรานต์ดีกว่านะ แล้วจะมีวาระในการออกคือทำบุญเกี่ยวกับอะไรครับอย่างนี้
ทุนการศึกษาเหมือนกัน
ทุนการศึกษาเด็กนะ เด็กนักเรียนพระเณร
คือลูกศิษย์ลูกศิษย์จะวัดหนองกระทุ่มจริงๆจะติดกันว่ามีแจกทุน
อ๋อ
มีแจกทุน
ฮะผมรู้สึกว่าจะแน่นไปหน่อยนะ
เดี๋ยวต้องใส่
หลวงหลวงพี่ต้องใส่เองนะผมก็จะ อ๋อเออมันมันติดฮะ ผมก็นี่ฮะแนะนำนะฮะอันนี้ก็คือเหลืออยู่ด้ามเดียวแล้วนี่ของวัดที่เขาเขาไม่ให้ดูเพราะว่าเขาจะเก็บไว้ทำพิพิธภัณฑ์นะเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยจะต้องมีหนึ่งชิ้นเป็นทำพิพิธภัณฑ์ในวันข้างหน้านะถ้าจะไว้เก็บไว้อย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็น
อ่า อันนี้ก็จานจานหมึกทองเหมือนกันแต่นี่มันมันหายหมดแล้วมันลอกหมดแล้ว
อืมอันนี้จานยันอะไรครับอาจารย์ในสมมติว่าจานยัน
เป็นณซ่อนหัวของหลวงพ่อเดิม
อ๋อณซ่อนหัวนะฮะซ่อนเอาไว้นะฮะ
อ่า อ่าณซ่อนหัว อ่า
มีดีทางด้านไหนครับอาจารย์ด้านหน้าซ่อนหัวนี่
ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง บังภัย
บังภัยนะภัยอันตรายต่างๆที่กำบังมาไม่เจอเจ้าหนี้มาไม่เจอ
อ่า อ่ามาแล้วอ๋อ
<laughs> ไปไกลๆเลย
<laughs> อันนี้ก็ลบเอาเองนะเรื่องนี้
อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้นะอ่าวันนี้เราก็ได้คุยกันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับมีดหมอแจกทุนนะครับก็ผมกับพี่หญิงเฮียชัยนะครับแล้วน้องเก่งแล้วก็พระอาจารย์โตหลวงพี่โตของเราหรือพระครูสุจินต์ของเรานะครับก็มาแนะนำมีดหมอแจกทุนนะครับ
<laughs> อ่า
มีดหมอสาริกาแล้วก็มีดหมอรุ่นต่อไปนะสำหรับวันนี้ทีจีนไพก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ดูและชมก็เชิญชวนมาทำบุญนะพระอาจารย์เนาะเชิญชวนทุกคนมาทำบุญที่วัดหนองกระทุ่มของเรามาดูพระครูบาอาจารย์อายุยืนนะครับมีโชคมีลาภนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ได้ ครับ อาจจะเรียนพร